ก็วันนี้เราจะเริ่มที่มาตราห้าสิบหนึ่งนะฮะมาตรา แขวนสองจุดนั้นผมผมไม่ไม่อยากจะให้แขวนว่า
ความคืบหน้าการพิจารณาปรับแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราได้มีการปรับแก้หมวดคณะรัฐมนตรีกำหนดให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งติดต่อกันไม่เกินแปดปีจากเดิมกำหนดไว้ห้ามเกินสองวาระ นอกจากนี้มีการรวมมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเข้าด้วยกันคงหลักการที่มาของนายกรัฐมนตรีให้สามารถเป็นคนนอกได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสาม แต่หากเลือกจากสสในสภาผู้แทนราษฎรต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของสสทั้งหมด ทั้งนี้หากภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันเรียกประชุมสภาครั้งแรกยังไม่มีบุคคลใดผ่านความเห็นชอบจากสภาเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ กำหนดให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนำรายชื่อผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการออกเสียงในสภาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีได้ คณะกรรมาธิการยกร่างได้มีมติปรับแก้ที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือสว เบื้องต้นที่ประชุมคณะกรรมาธิการได้กำหนดให้สวมีจำนวนไม่เกินสองร้อยคน โดยมีที่มาสองส่วนคือมาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคนรวมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและมาจากการเลือกกันเองและการสรรหาหนึ่งร้อยยี่สิบสามคน ซึ่งที่มาของการเลือกกันเองและการสรรหาจะมาจากสี่แนวทาง แนวทางแรกเป็นการเลือกอดีตข้าราชการพลเรือนและทหาร แนวทางที่สองเป็นการเสนอตัวแทนจากองค์กรวิชาชีพหรือองค์กรอาชีพที่มีกฎหมายจัดตั้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้จับสลากแนวทางที่สามมาจากการเสนอโดยองค์กรด้านเกษตรกรรมแรงงานการศึกษาชุมชนวิชาการและด้านท้องถิ่นส่วนแนวทางที่สี่เป็นการเลือกจากกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ
ในส่วนของเลือกตั้งเนี่ยก็เจ็ดสิบเจ็ดคนใช่ไหมก็ตามจังหวัดนะแล้วก็ ในส่วนของ ที่เราเรียกว่าสรรหาเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับก็แยกเป็นแต่ละส่วน ในส่วนอดีตปลัดอดีตผบรวมกันก็สิบท่านนะครับในส่วนขององค์กรวิชาชีพที่มีกฎหมายจัดตั้งเนี่ยนะครับก็สิบห้าท่าน นะครับแล้วก็ในส่วนขององค์กร องค์กรต่างๆนะครับเช่นองค์กรเกษตรกรรมองค์กรแรงงานที่เป็นนิติบุคคลหรือจัดตั้งตามกฎหมายเนี่ยอันนั้นก็สามสิบ นะครับที่เหลือก็เป็นประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ
คณะกรรมาธิการได้วางหลักการว่าคณะกรรมการสรรหาสวจะต้องออกแบบให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมโดยจะต้องมีองค์ประกอบสามแนวทางคือเป็นผู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิมีความรู้ความเข้าใจเพียงพอ สอง องค์ประกอบจะต้องมีความหลากหลายมาจากทุกภาคส่วน และ สาม มีจำนวนมากพอสมควรเพื่อป้องกันการล็อกตัวบุคคล ในส่วนของอำนาจหน้าที่ของสวชุดนี้มีอำนาจหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายและพิจารณาตำแหน่งทั้งนี้สามารถถอดถอนได้เฉพาะบุคคลที่ตนเป็นผู้พิจารณาแต่งตั้งไม่สามารถถอดถอนบุคคลที่ตนไม่ได้เป็นผู้พิจารณาแต่งตั้งรวมทั้งหน้าที่ทั่วไปที่สสและสวต้องดำเนินการร่วมกันเช่นให้ความเห็นชอบในหนังสือสัญญาระหว่างประเทศหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นต้น